เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Master Pirate นะครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมหาอาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธสุดโหดเลยแหละนี่มินิโยรุนะครับหรือจะเรียกว่าโยรุจิ๋วก็ได้นะฮะมันอันเล็กมากมากเลยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ สำหรับวิธีการหาดาบเล่มนี้นะครับดาบโยรุจิ๋วคุณผู้ชมจะต้องมาฆ่าบอสมีฮอกที่เกาะมีฮอกนะครับสถานที่อยู่ของเกาะมีฮอกนะครับนี่อยู่ใกล้ๆกับเกาะมารีนนะครับนี่เป็นเกาะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะมีอ่าชงอยนะฮะจะเรียกว่าอะไรดีก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่ามาที่เกาะตรงนี้นะครับและเข้ามาในนี้เลยนะครับนะถ้าบอสมีฮอกมันเกิดคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันอยู่ในนี้นะครับอืมแต่ว่าตอนนี้น่าจะโดนฆ่าไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแก๊งวัยรุ่นเขาตีไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะหาเซิร์ฟเวอร์ที่มีบอสมีฮอกเกิดก่อนแล้วกันนะครับเวลาเกิดของบอสมีฮอกนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับนะแล้วก็ rate drop เป็นดาบเล่มนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอสมีฮอกนะครับจะ drop มาเป็นหนึ่ง ruby ด้วยนะครับถ้าเราฆ่าได้นะนะเหมือนว่าตอนนี้ผมจะเจอเซิร์ฟที่บอสมีฮอกเกิดแล้วนะครับนี่บอสมีฮอกจะยืนอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะใช้ดาบคาตานะในการฆ่านะครับก็คือกดใช้ skill ของดาบคาตานะไปเรื่อยๆนั่นแหละนะอาจจะเป็น skill ผลไฟผลน้ำแข็งก็ได้นะครับแต่ว่าเข้าไปฆ่าแบบใกล้ๆเนี่ยไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งนะฮะเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนี่เห็นไหมถ้าเราเข้าไปใกล้ๆนะครับตายนะฮะเป็นซากแน่นอนนะครับผมมาเราจะมาลอง test damage ให้ดูแล้วกันนะครับ stat ของผมเนี่ยจะ up เป็นดาบหมดเลยนะครับเก้าร้อยนะคุณผู้ชมจะเห็น stat ดาบแบบเน้นๆนะครับมาดูซิว่า damage เท่าไหร่สำหรับอาวุธชิ้นนี้แจ่มหรือเปล่านะฮะตีธรรมดานะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ นะครับผมนี่ตีเร็วมากนะฮะตีโคตรเร็วปึ๊บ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 ตีเร็วมากครับตีธรรมดาแล้วระยะการตีนะครับค่อนข้างที่จะไกลกว่าความเป็นจริงนะครับเห็นไหมโอ้โหไกลกว่าความเป็นจริงมากๆเนี่ยระยะดูดูเห็นปะ มันอันเล็กก็จริงนะครับแต่ว่ามันมันมันตีไกลนะแล้วก็จะมี skill ด้วยนะครับ skill เราไม่ต้องซื้อนะคือมัน drop มาจากบอสอะไม่รู้จะซื้อทำไมนะ <laughs> มันซื้อไม่ได้อยู่แล้ว skill มันจะให้มาเลยนะครับจะชื่อว่า Hundred นะครับนี่ skill ตัว Z นะครับปึ๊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 บนี่ดู damage ที่เด้งแล้วกันนะคือแบบตายภายในแบบหนึ่งวิ โอ้มันก็ใช้ยากอยู่นะมันอันเล็กอ่ะเออมันมันมันใช้ยากอยู่นะคุณผู้ชมมันไม่ได้ใช้ง่ายเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหแล้วโคตรแรงแรงมากๆนะฮะมอนตายเลยเอางี้ดีกว่าก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆนะครับก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับเจอกันครับผม